สวัสดีครับอยู่กับช่อง I am Fuji หนึ่งสองสามสี่วันนี้อยู่กับ ผมที่งานวัดในตั้งฮั่วเส็งครับผม งานวัดนี้ก็จะ
เอาเดิน
จัด
เดินไปด้วย
ตั้งแต่วันที่สามธันวาถึงสิบสองนะครับ งานวัดก็จะบรรยากาศเป็นแบบนี้ มันก็จะค่อนข้าง นะคะ มีแมลงทอดด้วยครับ
เอาเปล่า
อ้าว ตอนนั้นเราไม่ได้กินใช่ไหมที่ไปสะพานพระรามแปดน่ะไหนกินให้ดู
เอาดิ จะ FUJI เอาตัวอะไรอะ
เอ้ย
แม่ว่านู่นน่ะ FUJI หนอนนั่นนู้นน่ะได้อยู่
เอาหนอนครับ
FUJI
บางคนอาจจะชอบ
หรือว่ารถด่วน อันนี้รถด่วนเหรอคะ แต่ว่ามีไอ้นี่ด้วยนะ อันนี้แมลงแมงป่องอ่ะ
ไม่เอา ซื้อมาครับ
มาตรงนี้ไหมครับ
จริงๆผมก็เคยกินแหละแต่ว่า ผมซื้อมาจากเซเว่นแต่ผมไม่เคยกินเลยแบบเนี้ย ที่เขาเพิ่งทำเสร็จอ่ะ อ่ะแม่แม่เอาก่อน
FUJI แหละ กินเลย
<laughs> เริ่มมือสั่นแล้วเนี่ย
อืม อร่อย อ้าว เห็นไหม เริ่มติดใจใช่ไหม แมงป่องเลยไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะ น้องตัวนี้ยังไม่กินดีกว่า อยากให้แม่กินบ้างอ่ะ เอาเลยจากการ
อะไรเนี่ย ไม่เกี่ยวนะ FUJI ต้องกินดิ
ไหนบอกจะเก็บไว้ให้ป๊าไงวันนี้วันพ่อนะ เป็นไง
มันมันแต่มันเย็นไปหน่อย
อืม
ถ้ามันอุ่นๆก็อร่อยแหละ
อร่อย คือมันจะแบบ สักๆนิดหน่อยอะครับ
โอเคเนาะ วันนี้เรานิดๆหน่อยๆพอ เพราะเรามาเดินส่งของ เรามาส่ง
เดิน ชิวๆครับ
โอเคไหม
ก็ขอจบคลิปแล้วนะครับเพราะว่า เราแค่ ถ่ายดูเกี่ยวกับ กินหนอน
เดี๋ยวถ้าไงใครอยากมาเที่ยวก็ตั้งฮั่วเส็งเขาจัดงานอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ช่วง สามถึงสิบสองธันวาคมครับ ก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับ ไปเลยครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย